เป็นสวนดอกไม้ที่แบบโคตรสวยเลยทุกคน
ใช่
ช่วยด้วยทุกคนว้ายว้ายว้ายช่วยด้วย
อันนี้ก่อนสิเธอลอลี่ลอลี่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เย้ ตอนนี้เราอยู่ที่
Sixflowers Garden จ้า
อยู่ที่แม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะทุกคน
เป็นสวนดอกไม้ที่แบบโคตรสวยเลยทุกคน วันนี้ก็บรรยากาศดีมาก
อืม ไม่ร้อน
นิดนึง <laughs> ก็เรามาตอนช่วงแบบ สามสี่
สี่เออสามสี่โมง
โมงอะ เพราะว่าช่วงเช้าอะคนมันเยอะเว้ย
ใช่
เราก็เลยเลือกที่จะมาตอนเย็น
แล้วก็แดดเปรี้ยงๆ ก็แบบ อืม สวย
ไม่ใช่อะไร เมื่อคืนแฮงก์เมื่อคืนแฮงก์ โอเคทุกคนไปดูสวนกันเลยค่ะทุกคน
โอเค
ไปทุกคนเดี๋ยวพี่แจงจะพามาดูสวนดอกไม้นะคะ ซึ่งพี่มิลินอ่ะเขาแบบให้ช่างภาพมาด้วยเนาะจะมาถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวให้ดูนะคะว่าบรรยากาศสวยขนาดไหน นี่ โอ้โห คนอะไรสวยกว่าดอกไม้เขิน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 นี่ทุกคนบรรยากาศนะคะสวนดอกไม้จะเป็นประมาณนี้นะ สวยมากเลยทุกคนดูดิคือแบบโคตรกว้างเลยนะ นี่มีดอกไม้สีเหลืองสีแดงนะคะ สีชมพูนะคะ ช่วยด้วยทุกคนว้ายว้ายว้ายช่วยด้วย ทุกคนตอนนี้ <laughs> อยู่ๆแพะก็วิ่งมาหาเว้ยเฮ้ยตกใจหมดเลยอะโอ้มันมากินพวกผักอู้ เมื่อกี้นี่คือแบบว่าโคตรตกใจเลยอยู่ๆมันวิ่งมาหาก็เลยงงเลยเฮ้ยมันจะมาทำอะไรเราหรือเปล่าเนี่ยทุกคนนี่สรุปคือมากินผักจ้าว้าว้า เฮ้ยแล้วตัวนู้นทำไมอยู่คนเดียวเนี่ยมาดิมาดิมาดิมาเร็วมาเร็วมาเร็วขอจับหน่อยได้เปล่าทุกคนมันจะมันจะชนเราปะเฮ้ยมันให้จับอุ้ยน่ารักมากแพะนะทุกคนใช่ป่ะมันคือแพะใช่ป่ะไปไหนลูกเขากินข้าวกันอยู่ไปเร็วไปกินข้าวเร็ว โอ้ โอ้ งอนเพื่อนเดี๋ยวลูกหื เอา เอายิงว่ะเอายิงคุยด้วยไม่คุยด้วยเอายังไง เขากินข้าวกันตรงนู้นเรามาอยู่ทำไมตรงนี้แล้วโอ้โห เอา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 มองหน้ามองหน้าเดี๋ยวฟัดเอ้ย เมื่อกี้ตกใจมากเลยตัวเกือบมีเรื่องกับแพะ
นี่ดิเธอ เอานมไหม เอานมไหมเอากินนมเปล่า
เนี่ยบอกแล้วไอ้ตัวเนี้ยมันยิง
เหรออุ้ยอย่าทำรถเรานะ
<laughs> ตัวลองจุ๊บมันดิจุ๊บดิเนี่ย
มันให้จุบที่ไหนเรา
มันยิงว่ะไอ้ตัวเนี้ย
เธอมานี่ก่อนเร็ว นมกินนม
มันกินหนมที่ไหนแล้วมันกินผักไม่ใช่หรอ
นี่นี่
นี่น่ารักเขาปล่อยให้แบบมาวิ่งเล่นเลยนะทุกคน
ไปแล้ว
<laughs>
ไปแจงเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถเอาขึ้นรถ
เฮ้ยได้เหรอ ไป
มันน่ารักเอาไปเป็นเพื่อนไปกัด
เฮ้ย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 อะไรอะไรอะไร แค่บอกว่าจะเอากลับบ้านนะมันพุ่งมาเลยนะตัว
เอากลับบ้านได้แหละถ้าเรามีนมให้กิน
เออนี่เขามีบริการเอานมให้แพะด้วยอันนี้คั้นสดๆจากเต้า
อ่ะให้เธอนี่แหละกิน
จะบ้าเหรอฉันไม่กินนมแพะ
กินนมอะไร
กินนม <laughs> อดีเหรอให้ดิ
มานี่ก่อนสุโขมานี่มานี่มันห้อนเนี่ย
มาแล้ว
มันเรียกว่าอะไรแพ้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 
แล้วคือเราสนใจแต่แพะ <laughs> เราอะสนใจแต่แพะตอนเนี้ยเวกัสหายไปไหนก็ไม่รู้
เออ เออใช่ไปกันอยู่กับยายแล้ว
อ๋อ ใช่ใช่เพราะว่าวันเนี้ยเราพาพ่อแม่แล้วก็พี่เจนมาด้วย
ใช่วันครอบครัว
เนาะเดี๋ยวเราเอานมให้แพะแล้วก็เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันเนาะเพราะว่าเขามีคาเฟ่คาเฟ่อะไรด้วย
ใช่ใช่ใช่
ป่ะ นี
กินสะบัดเลยอ่ะ
่
เธอ
ซ้อมไว้ซ้อมไว้ เอานมให้แพะ
มานี่ก่อนสิเธอลอลี่ ลอลี่
ตัว ค่อยๆให้มันนะ
เธอค่อยๆกินสิลอลี่
มีสายห่างด้วย
อ่าหมดแล้วหมดแล้วค่ะหมดแล้วลูกหมดแล้ว
โอเค
อ่า
ตอนนี้นะคะเราเข้ามาอยู่ในคาเฟ่ซึ่งเราสั่งน้ำไว้นะคะเดี๋ยวมาชิมกันว่าเฮ้ยกาแฟกาแฟน้ำที่เนี่ยจะอร่อยหรือเปล่านะคะหรือว่าจะมีแค่วิวสวยๆอย่างเดียวจะสั่งอะไรไป
โกโก้จ้ะ
เขาสั่งเป็นชาเย็นปั่น อืม
เข้มข้นมากอ่ะ
หอมมาก ชิมหน่อยดิ
อืมของแฟนมักจะอร่อยกว่าเสมอจิ้มจิ้ม
มันจะหอมๆหน่อยชาแต่โกโก้มันจะมีความเข้มหน่อยแต่ว่าอาหารอะไรก็มีนะเค้กอะไรอย่างเงี้ยเออมีหมดนะคะทุกคนถ้าใครมาก็แวะมาคาเฟ่แล้วก็ไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยเหมือน
อืม
ถ้าใครมาก็แวะมาคาเฟ่แล้วก็ไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ย ชิมชิมจะหมดแก้วอยู่แล้ว
อ่าอร่อย
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปอีกที่หนึ่งซึ่งจะบอกว่าอีกที่หนึ่งเนี่ยสวยไม่แพ้กัน
ที่ไหนมีอีกเหรอ
ข้างหน้าเรานี่แหละเดี๋ยวพี่แจงพาไป
อ๋อโอเค
ตอนนี้นะคะพี่เขากำลังจะบินโดรนซึ่งเราจะมาถ่ายรูปกันตรงนี้ นี่ ตรงนี้ค่ะจะเป็นประตูที่แบบเวลาถ่ายออกมามันจะสวยมากทุกคน
แล้วเขาเป็นใคร คนเฝ้าประตู
คนมาประตู
อุ้ยแต่แสงสวยมาก
สวยปะคือ
สวยมาก
ขนาดมันย้อนแสงนะ เราถ่ายกล้องอย่างเงี้ยมันยังสวยเลยอะทุกคน
ใช่ แล้วเปลี่ยนชุดเรียบร้อยจ้ะ
เออ เมื่อกี้เป็นสีเหลืองใช่ปะ
ใช่
ตอนนี้สีดำแล้วทุกคน
ดักดัก
เหมือนเอามากี่ชุดนะ
สี่
นั่นแหละค่ะ โอเค ก็เดี๋ยวเราให้พี่เขาบินโดรนขึ้นไป แล้วก็เดี๋ยวเราถ่ายรูปกันมุมนี้ก่อน แล้วก็เดี๋ยวจะเอาภาพสวยๆมาฝากนะคะ
ได้ค่ะ
เราถ่ายจากโดรนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาเช็ครูปก่อนว่าจะออกมาสวยขนาดไหน เพราะว่าปกติเราไม่ค่อยบินโดรน อุ้ยโอ้ยกระถาง สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เจ้าของร้านนะคะ
<laughs> เขินเดี๋ยวอะไรเยอะ
อ่า เดี๋ยวเรามาดูรูปกัน อุ้ยน่ารักมาก
น่ารักไหม
อุ้ย
นี่แสงเขาสวยนะ นี่
พรีเวดดิ้งปะเนี่ย
พรีเวดดิ้ง
อุ้ยสวยมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่ากล้องโดรนมันจะชัดขนาดนี้นะเนี่ย
สวยไหม
เฮ้ยน้องแจง
คุกเข่าเลยเหรอ อุ้ยสวยมาก
นี่ให้ดูวิดีโอ นี่ให้ดูวิดีโอ
อุ้ยสวยมาก นี่เขินอะ
<laughs>
มีบริการถ่ายด้วยนะลูก
อ๋อ ปกติพี่เขาแบบมีบริการถ่ายด้วยใช่ไหมคะ
มีค่ะ นี่ดูที่สวนดอกไม้ไหมคะ
นี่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  อันนี้มิลินไปถ่ายมาเมื่อกี้ อุ้ยสวยมากทุกคน คือต้องนะ ใครมาก็ต้องบินโดรนนะ จะได้มุมสวยๆแบบนี้นะคะ
รีบมาจนถึงเดือนวันไหนนะที่นี่
น่าจะสิบห้ามกราน่าจะดอกน่าจะเริ่มเฟดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวมีมุมอื่นให้ถ่าย
ต้องรีบมาก่อนประมาณมกรานะทุกคนนะ
มกราก็เดือนนี้แล้วนะ
เออใช่ว่ะ
อันนี้ภาพนิ่ง เราก็จะได้แบบดอกไม้ที่มันเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
อันนี้แบบเดินเห็นไหม
สวยอ่ะอุ้ยสวยมาก นี่
เป็นงานเป็นงานน้องเป็นงาน เป็นงาน
เมกัสใช่ไหม
อืม
มิลินไง รู้มุม อันนี้คือถ้าเวลาถ่ายนี้จำกัดไหมคะว่ามีกี่รูปอะไรเงี้ย
ไม่ค่ะ แล้วเพราะว่าเราเป็นชั่วโมง
อ๋อ คิดเป็นชั่วโมงอยู่แล้ว
ใช่ ก็คือได้ทั้งภาพนิ่งแล้วก็ได้ทั้งวิดีโอค่ะ
โอ้โห คุ้มอ่ะ
คุ้ม
คุ้มแน่นอนแล้วก็ได้มุมสวยๆ เพราะว่าพี่เขาอะรู้มุมอยู่แล้วว่าตรงไหนสวยไม่สวยเนาะ
ใช่
<laughs> แล้วเขาเป็นเจ้าของไงทุกคนเขาจะไม่รู้ได้ไง ให้ดูรูปแค่นี้แหละ อยากดูเต็มๆ ไปดูในเพจแล้วก็ YouTube เรา ก็ติดตามเพจอ่า Six Flower ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่แจงแปะเพจไว้ให้เนาะ ใครที่อยากมาหรือว่าสนใจอยากถ่ายรูปแบบนี้นะคะ ติดต่อทางเพจได้เลย
ได้ค่ะ
ใช่ เดี๋ยวไปดูมุมอื่นต่อเลยดีกว่า
บ๊ายบาย
มาจ้ะทุกคนตอนนี้นะคะมิลินก็ถ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ตอนนี้ถึงคิวพี่แจงค่ะ เพราะว่าเราต้องทำเวลาแข่งกับแสงค่ะตอนนี้เห็นปะเอาจริงๆคือแสงมันสวยมากเลยนะ นี่ช่างภาพของเรานะคะ ก็เป็นพี่โจนะคะ เป็นช่างภาพที่แบบตั้งแต่สมัยมิลินแบบยังเรียนอยู่อะไรเงี้ยเออพี่เขาน่ารักมากก็แบบว่าชวนมาถ่ายรูปไหมอะไรเออก็มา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 พี่มาอะไรเงี้ย นี่ Sixflowers Garden นะคะ ทุกคนมาได้นะ ไปดูใกล้ๆพี่แจงก่อน เราก็จะไปสร้างความวุ่นวายนะคะ เป็นไงมั่ง
เขินไม่รู้จะทำท่ายังไงดี
เพราะว่าแจงไม่ค่อยถ่ายรูปไง อ่ะพี่โจได้เลยนะ เออ จัดท่าให้ได้เลย เห็นไหมทุกคนสวยมากเลยอะ ทุกคนฝากเป็นกำลังใจให้พี่แจงหน่อย นายแบบท่านหนึ่งอ้าวหล่อมากค่ะ กรู แซวแซวแซวโอ้ยอุ้ยอุ้ยไหน หล่อมากค่ะคุณ
ยืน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 
อายืนค่ะ เร็วๆค่ะ รีบๆค่ะ แสงจะหมดค่ะ
หนึ่งสองโอเคใครเรียกว่า
อ้าวเรียกสิ มาชมดอกไม้สวนเราไหมสวนเรามีแพะมีหมา เป็นไง เป็นไง
สวยแหละ เชื่อฝีมือพี่โจ
สวย
พี่โจเคยถ่ายให้เราแล้ว
ใช่อ่ะขอขอดูนิดนึง simple นิดนึงค่ะ
หา
นี่
เท่ๆหน่อย
เห็นไหมทุกคนเห็นไหม
ในกล้องสวยว่ะตัวจริงไม่ใช่แบบนี้นะ
อุ้ยดูดี มีชาติตระกูล อุ้ยหล่อมากเลยค่ะ
อันนี้ของเธอนี่ของเธอ
ไหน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 
นี่นี่
กรี๊ดอืมได้แล้วพี่โจ จบละ
เรามาถ่ายรูปคู่กันก่อนเร็ว
โอเค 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 ไปถ่ายรูปคู่แป๊บนึงนะทุกคนนะ ตอนนี้นะคะทุกคนเป็นคิวของพ่อกับแม่พี่เจน แล้วก็ไอคิวแล้วก็มีน้องเวกัสนะคะกำลังไปถ่ายโดรนกันอยู่นี่
โอ้โห
เป็น feel แบบ family ครอบครัวนะคะ ทุกคนพามาได้นะ น้องหมาก็พามาได้นะคะ ลูกอะไรลูก
นี่แล้วแบบยิ่งพระอาทิตย์ใกล้ตกเนี้ยโคตรสวยเลยอ่ะ
ใช่เวกัสเป็นยังไงบ้างลูก อ่า นี่ผู้กำกับของเรานะคะ เจ้าของเอง
ใช่ เขาก็แบบว่าคิดมุมให้นู่นนี่นั่น
อ่าเขาบอกว่าสวยมาก
ไอคิวเป็นไงบ้าง
ฮอน
<laughs> ช็อต feel เวอร์แต่ว่าคลิปมันจะออกมาเป็นยังไงวะ
เก่งกันทั้งคลิป
คือวันนี้เรามาเน้นถ่ายรูปบรรยากาศสวยๆ
ใช่ เป็น feel เหมือนแบบ family ทุกคนคือเริ่มต้นปีใหม่เราก็อยากได้แบบพาครอบครัวมาเที่ยว พาแบบว่า เอ้ยมาสร้างมิตรภาพกันนั่นนี่นะคะ
<laughs> สร้างมิตรภาพ
อ้าวจริง ๆ การที่แบบว่าห่างหายกันไปนานนะทุกคนนะเออเราก็ต้องมาเจอกันครอบครัวอะไรเงี้ยพามาเที่ยวได้นะคะ ทุกคนแนะนำ
ใช่ โอเค
เนาะ
วันนี้เป็นมหกรรมการถ่ายรูปครอบครัวเยอะแยะมากมาย
ใช
ตอน่นี้เมมเต็มแล้วค่ะ
โอ้ยจริงเหรอ
<laughs> คือจะบอกว่าที่เนี่ยสวยมากๆเลยยิ่งมาตอนแบบพระอาทิตย์ใกล้ตกดินนะโอ้โห
อืม
รูปออกมาคือสวยมาก
แต่ว่าต้องแย่งกันถ่ายนะ
เพราะอะไร
เพราะพระอาทิตย์แบบว่าไม่ stop ให้เราเลย
<laughs> มันก็ต้องแบบว่าทำเวลานิดนึงนะคะ
อืม
ก็บอกเลยนะว่าถ้าใครมาเนี่ย แนะนำว่า แชร์ไปเยอะๆ เพราะมันเป็นสถานที่ที่แบบว่าสวยมากๆนะคะ
ใช
ดอกไม้ก็คือมีหลายสีสันด้วย
่
แล้วก็เมื่อกี้พี่จิ๊กกับพี่โอก็ตามมา
อ่าเป็นไง
แอบเห็นซีนหนึ่ง
ซีนสวีทใช่ไหม
เหมือนล้มอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเราขึ้นวิดีโอไว้ให้
<laughs>
จะไปไหน โอ๊ยเจ็บ โอ๊ย โอ้ยโอ้โห นั่นแหละก็เป็นไงบ้างวันนี้สนุกไหม
สุดจัด สนุกเหมือนมาได้แบบทำกิจกรรมกับครอบครัวอะไรอย่างงี้ต้นปีเริ่มต้นที่ดีนะ เอาจริงๆ
ใช่แล้วก็ฝากด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากมาเที่ยวที่ Sixflower นะคะ เดี๋ยวพี่แจงแปะเพจไว้ให้เนาะแล้วก็อยากได้รูปภาพสวยๆนะคะ
อ่ะ
เดี๋ยวแปะเพจของพี่โจไว้ให้ด้วย
เออนี่ช่างภาพของเราแพนไปหน่อยค่ะ
นี่นี่นี่ฝั่งนี้
นี่เลย ช่างภาพของเรานะคะ เบอร์หนึ่งของเชียงใหม่เลยแหละอ่า
มันก็เกินไป
<laughs> ยกให้ยกให้
ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ
กดกระดิ่งด้วยนะคะ และอยากดูภาพสวยๆนะคะ ไปดูที่เพจ MJ Special ค่ะ
บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
บ๊ายบายนู่น